กราบนมัสการ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ทุกรูป ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีด้วยความเคารพอย่างสูง วันนี้กับผมนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ออกมาเดินได้ออกเดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ กับคณะสงฆ์ ในทุกๆจังหวัด ที่ ดำเนินการสนองพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชในการจัดตั้ง โรงทาน หรือหรือที่เราเรียกว่า ศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากการเดินทางไปตรวจเยี่ยมในหลายๆจังหวัด พบว่า คณะสงฆ์ ได้ให้ความ ร่วมมือ ในการที่จะจัดตั้ง โรงทาน ที่เป็นไปตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชอย่างดียิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข การป้องกันการแพร่ระบาด หรือจะเป็นไปในการให้ความร่วมมือระหว่างหน่วยราชการทุกหน่วยราชการ จากที่เดินทางตรวจเยี่ยมมาแล้วตั้งแต่ อาทิตย์ที่ผ่านมา มีตั้งแต่จังหวัด อยุธยา จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสมุทรสาคร และเดินทางกลับไปจังหวัดอยุธยาอีกหนึ่งครั้ง และในวันนี้ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับคณะสงฆ์ จังหวัดลพบุรี ซึ่งในการเดินทางไปแต่ละครั้ง การเปิดศูนย์ในแต่ละ ท้องที่การดำเนินงานต่างๆก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็คือ การช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทุกๆศูนย์ อยากจะเรียนให้ คณะสงฆ์ได้ทราบว่า มีการวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะ มีการตรวจวัดไข้ตรวจวัดอุณหภูมิ และมีการ ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับความรู้เกี่ยวกับการใส่แมส ทุกคนที่จะเข้ามาใช้บริการในศูนย์ จำเป็นที่จะต้องใส่แมส หากท่านผู้ใด ไม่ระมัดระวังและไม่มีการใส่แมส คณะสงฆ์ก็มีแมสหรือหน้ากากอนามัย ให้ใส่ เราพบว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในสภาวะวิกฤตอย่างนี้ คณะสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ในจังหวัดใดก็แล้วแต่ที่กระผมได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จะมีความตั้งใจที่จะช่วย เกื้อกูลให้กับพุทธศาสนิกชนของเราอย่างเต็มที่และเต็มกำลัง บางจังหวัดมีการ แตกหน่อต่อยอด ออกไป จากที่ เป็นพระดำริของเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช ยกตัวอย่างอย่างเช่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่เพียงพอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยคณะสงฆ์ นำโดยท่านเจ้าคณะจังหวัด วัดพนัญเชิง ได้ดำเนินการแบ่งคณะสงฆ์ ออกเป็น แต่ละอำเภอ โดยให้เจ้าคณะอำเภอเป็นผู้นำ ในการประสาน ฝ่ายบ้านเมือง ที่จะสำรวจ ไปถึง ส่วนลึกๆหรือสถานที่ที่กันดารออกไปจาก ตัวของจังหวัดหรือตัวของอำเภอ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จข้อมูลจริง จากการที่เราได้สอบถามคณะสงฆ์ เราพบว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวพุทธศาสนิกชนก็ดีหรือศาสนาอื่นก็ดี คณะสงฆ์ ได้เข้าไปถึงตัวบุคคล โดยการให้ความร่วมมือของฝ่ายปกครองเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนัน พบว่าการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีแม้กระทั่ง อาหารการกิน และไม่สามารถเดินทางออกมารับอาหารที่โรงทาน ในวัดที่เป็นศูนย์ได้ คณะสงฆ์ได้เดินทางเข้าไป ตัวของกระผมเองก็ได้เดินทางร่วมกับคณะสงฆ์และได้พบว่า ความยากลำบากของพี่น้องประชาชนที่เป็นคนไทยด้วยกัน ยังมีอีกอยู่ทุกหย่อมยาก การให้ความช่วยเหลือจากภาครัฐอาจจะไม่เพียงพอ การให้ความช่วยเหลือจากคณะสงฆ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่สามารถเติมเต็มในส่วนที่ภาครัฐยังเข้าไม่ถึง นี่หมายถึงว่า คณะสงฆ์ของไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยเฉพาะเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ท่านทรงเห็นถึงความยากลำบากของพี่น้องประชาชน จึงมีพระดำริ ในการที่ให้จัดตั้งโรงทานออกมา โรงทานก็ไม่ได้หมายความว่า เป็นการชุมนุมของผู้คนที่จะมาใช้บริการภายในวัด อยากจะเรียนให้ คณะสงฆ์และก็ผู้ที่ อาจจะได้พบเห็นคลิปคลิปแห่งนี้คลิปอันนี้นะครับได้รับทราบว่า คำว่าโรงทาน ทานหมายถึงการให้ ให้สิ่งของก็ดีให้ความรู้ก็ดีโรงหมายถึง อาคาร ที่จะเป็นจุดหรือเป็นศูนย์ในการที่จะให้ทาน ตรงนี้ครับเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้คำว่าโรงทานจึงหมายถึงสถานที่ ที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ได้รับความยากลำบาก เมื่อรับสิ่งของต่างๆไปแล้วก็กลับไปใช้ ชีวิตประจำวันที่บ้านของตัวเอง คือรับอาหารหรือรับสิ่งของ ที่ศูนย์ให้ไปแล้วก็นำไปรับประทานหรือไปใช้ที่บ้านไม่ได้มีการชุมนุม ผมอยากจะเรียนว่า โรงทานเนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงในสภาวะที่เป็นสภาวะปัจจุบัน แต่โรงทานนี้หมายถึงสภาวะ ที่มีวิกฤตการณ์การแพร่ระบาด คณะสงฆ์ก็มีความคิดอันแยบยล ก็ได้ปรับ โรงทานจากการที่จะต้องมีคนมาชุมนุม ให้กลายเป็นโรงทานที่มีแต่การให้ ให้แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตประจำวันในเคหสถานของตัวเอง ไม่มีการชุมนุมนะครับอยากจะเรียนให้ทราบ ว่ามาตรการต่างๆ ที่คณะสงฆ์ได้รังสรรค์ขึ้นถือว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นใหม่ เป็นการทำงานเชิงรุกของคณะสงฆ์ที่จะเข้าสู่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง การให้ เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์อยู่แล้ว ที่เราเรียกว่าสาธารณสงเคราะห์ การทำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่ง อยากจะให้ หลายๆท่านหลายๆคน ที่มองเห็นแล้วเห็นว่าการทำงานของคณะสงฆ์ เป็นการทำงานที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนประชาชนอย่างแท้จริง อยากจะให้ความช่วยเหลือ หรืออยากจะให้ความเกื้อกูลก็สามารถไปที่วัดที่เป็นที่ตั้งศูนย์ นั้นๆได้ หรือจะติดต่อมาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ได้ จากนี้ วิกฤตการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า จะดี หรือจะจะดีขึ้นหรือจะช้าหรือจะเร็ว ขึ้นอยู่กับคนในชาติทุกคนให้ความร่วมมือ คณะสงฆ์ แสดงให้เห็นแล้วว่าการให้ความช่วยเหลือการสร้างสรรค์ความสามัคคี เป็นสิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติก้าวพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ เราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนก็ดีหรือเป็นศาสนาอื่นก็ดี ควรที่จะเดินตามแนวทาง ที่เป็นพระดำริของสมเด็จพระสังฆราช ในการให้ความเกื้อกูลพี่น้องในชาติ และเมื่อไรก็แล้วแต่ เมื่อวิกฤตต่างๆนี้ผ่านพ้นไป ทุกคนจะได้รับรู้และได้เข้าใจว่า ความสามัคคีเท่านั้นที่จะช่วยให้ประเทศชาติเราอยู่รอด ผมอยากจะฝากไปยัง คณะสงฆ์ในหลายๆจังหวัด ฝากกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุกๆรูปที่อยู่ในหลายๆจังหวัด ที่ให้ความเมตตาและให้ความร่วมมือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดในการประสานงานเข้าไปเป็นศูนย์ในการให้ความช่วยเหลือ อยากจะกราบขอบพระคุณ ทุกหน่วยงาน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำให้ศูนย์แห่งนี้มีชีวิตชีวา และทำให้ศูนย์ดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าศูนย์หรือ วัดที่ตั้ง กระทำสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ก็ขอให้ผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจในด้านต่างๆเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจให้ความคำแนะนำเพื่อที่จะได้ให้การปฏิบัติงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ขอฝากไปยัง พี่น้อง ประชาชนชาวไทย ที่มาใช้บริการในศูนย์ ที่ตั้งอยู่ในวัดต่างๆที่ใกล้บ้านท่าน ให้ กรุณาให้ความสำคัญ และกรุณาให้ความเข้าใจกับการที่ศูนย์จำเป็นที่จะต้อง มีมาตรการในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยนะครับ ไม่ต้องติดโรคโควิด สิบเก้า นะครับโดยการอาจจะ เร่งเคร่งครัดในเรื่องของการใส่แมสก็ขอให้เข้าใจ และขอให้ปฏิบัติปฏิบัติตามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับท้ายในที่สุด ผมเองในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็พยายามที่จะ ดำเนินกิจกรรมเหล่านี้นะครับตามพระบัญชาของ ตามพระบัญชาตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชอย่างเต็มที่ หาก มีสิ่งใด ที่ออกไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแล้ว ไม่ครอบคลุม ทุกวัดทุกศูนย์ก็ต้องกราบขออภัย หากสามารถเดินทางไปได้ก็อยากจะไปทุกวัดทุกศูนย์ ถ้ามีอะไรที่จะให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้รับใช้ และให้การช่วยเหลือ สามารถติดต่อได้โดยตรง เราเองในฐานะที่เป็นผู้สนองคณะสงฆ์จะดำเนินกิจกรรมอย่างเต็มที่ อย่างไม่มีข้อแม้หรือข้อ จำกัดใดๆ ต้องกราบพระคุณกราบขอบพระคุณทุกรูปทุกส่วน ราชการที่ให้ความร่วมมือ ในโอกาสนี้ อยากจะ บอกว่า บ้านเมืองเรา จะไปรอดหรือไม่รอดในภาวะวิกฤตนี้ ทุกคนต้องให้ความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ ในการที่จะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ให้ได้ ขอให้พระเดชพระคุณทุกรูป อยู่รอดปลอดภัย จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน อยู่อย่างมีความสุขและ ไม่ต้อง ผจญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิดขอให้วิกฤตการณ์นี้ เป็นวิกฤตการณ์ครั้งเดียวที่เกิดในประเทศไทย ขอกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ